กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่าน ได้ยินเขาเจ้าว่าครับผมท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ อยู่กลางทงหน้า ริมทางเพิ่นว่าบอกมาครับผมบอกว่า บ้านเพิ่นนั้นซื้อเลขถืกเบิดเฮือนเบิดซ่านครับผม บางครั้งก็ได้ตัวเลขเป็นความฝัน บางครั้งก็บ่ได้ความฝัน แต่ว่าก็ถืกครับผมท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงได้ยินก็บ่พลาดครับผม เดินทางมาแล้วก็เลยแวะมาหา เป็นคุณน้าต๋อยครับผมหรือว่าน้องต๋อยเนาะครับผมเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่บางเทื่อแนมเห็นเลขที่ซื้อเอามาซื้อก็ถืกครับผม ถืกแทบทุกงวด เอาครับผมท่านผู้ชมโอ้หลายใหญ่ห่างงวดนี่เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พน้องไปสอบถามว่าน้าต๋อย หรือว่าน้องต๋อยนี่มีตัวเลขไปฝากพี่ตอนน้องหรือยังเดี๋ยวไปฟังเบิงจากปากน้องต๋อยพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ่เป็นหยังครับมือเพิ่นค่าตำบักหุ่ง
แม่ค้าตำบักหุ่งครับผม แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่แปลเลขได้แม่น
ครับ
แบบว่าไปเห็นอยู่น้ำรถเกิดอุบัติเหตุที่ว่าไปเห็นน้ำทะเบียนรถจังสิจับมาเป็นตัวเลขแล้วมันก็ออกอีหลีนะครับท่านผู้ชม
แต่งวดก่อนนี่ได้44ว่าซั่นครับ งวด44นะครับ
งวด44ก็ได้
ครับแม่นบ่ครับน้องต้อย
แม่นอยู่ค่ะ
แล้วงวดที่หันเด้ครับงวดที่ผ่านมานี่
ที่หันบ่ได้
เนี่ยคือว่าได้38มาจะใส่38 3นี่
ไอ้38ว่ามักติดตามน้องอุ๋งอิง มักเบิ่งอุ๋งอิง
โอ้มักเบิ่งตัวเลขน้องอุ๋งอิง
ได้38
อืม
38น้องอุ๋งอิงเพิ่นบอกสมบ่ครับ38นี่ครับ
เบิ่งทะเบียนรถเพิ่นตามเพิ่นน่ะ
โอ้ทะเบียนรถ โอ้
ขึ้นรถแห่ร้องเพลง
อืม
ขึ้นรถแห่ร้องเพลงทะเบียนเป็น38
งวดนี้เด้ครับบ่มีไปฝาก FC ในบ่งวดนี้ เห็นตัวใดล่ะน้าต๋อยน้องต๋อยบ่
น้องตอย
น้องต้อยครับ อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
42ค่ะ
อายุ 40 ปี 42 ปีน้องต้อยครับ FC เนาะ น้องต้อยครับ ลังย่ำหมกฮงกินข้าวเที่ยงมาสั่น มาคัดจังหวะพอดี <laughs> ข้าวเที่ยงบ่ครับหรือตำกินเล่น
จ้ะข้าวเที่ยงค่ะ
โอ้
จะเกี่ยวเขา
จะเกี่ยวเขาเรียบร้อย เรียบร้อยเบิดแล้วบ่ครับเกี่ยวเขา
ย่างอยู่ค่ะ
ยังอยู่เนาะ เอ้าสามตัวตัวใดครับงวดนี้เนาะเพื่อเที่ยงเนาะ
แม่น
เอาตัวเลขเลยครับ
เข้าตัวเลขเลย
มักแต่20นะคะ
มัก20
มักเด็กตัวเก่า
20นี่เอามาแต่ไสครับนี่
เลขฟันค่ะ
ฝันว่าจังใดคะ
ฝันแนวใดครับ
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้60 บาท แต่เอาแค่20 บาท
โอ้
ไผเอาเงินมาให้60 บาทครับ
ในความฝันค่ะ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับเอาเงินมาให้นี่ครับ
จื้อบ่ได้ค่ะ
โอ้ผมยินแต่เสียง
ค่ะ
เสียงผู้เฒ่าหรือเสียงผู้หนุ่มครับ
เมื่อเพิ่นเอาใส่มือให้แล้วค่ะ
โอเดใส่มือให้เลย
เลย แต่บ่เห็นโต
ค่ะ
ห่วยแนวนี้มันแปลกเลยครับ
เพิ่นให้ใบเศร้าให้สามใบแต่เจ้าของเอาแค่ใบเดียว
เพิ่นเดเงินให้ไปเศร้าสามใบ แต่ว่าหยิบเอาแค่ใบเดียว ก็เลยมัก 20
ยื่นเงินให้ ยื่นเงินให้แบ่ง20 3ใบครับ น้อง
ค่ะ
น้องต้อยก็เลยมัก20หรือว่า60บ่ครับ
60บ่มักบ่
บ่มัก
บ่มัก
เจ้าของเอาใบเดียวเนาะ
จับเอาใบเดียว
เอาใบเดียว
มันสิมา20กับ40ก็ได้เด้อครับ
เป็นหยังว่า40บ่
เพราะว่าเงิน60บาทเอาออก4
เอาออก
โอ้
เอาออก20 บาทเหลือ40
แม่นครับ
โอ้บ่าวแอมนี่คิด
ก็ได้ได้เนาะ
บ่าวแอมนี่คิดได้หลายอย่างเลยครับท่านผู้ชม
หลายอย่างแม่นครับ FC แปรซอยนำ
ก็เอา40กับ20เนาะค่ะเนาะ
40 20 60เหรอครับ
ค่ะ
เอาไปตำบักฮงครับบาทนี่อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
แม่น
เป็นคลิปแรกเพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้ชินปานใดเนาะครับครับขอโทษขออภัย
เพราะว่ามีชาวบ้านเพิ่นบอกมานะครับท่านผู้ชมว่าอยู่ตรงนี้เพิ่นฝันเลขแม่นแม่น
แม่น
นั่นเพิ่นว่าถือเลขดูดูว่าซั่นเพิ่นเว้าเองได้อครับท่านผู้ชมบ่ถือเลขดูดูบางครั้งก็อาจจะฝันแม่น บางครั้งอาจจะแบบว่าเห็นแล้วจับมาเป็นตัวเลขที่มันจะออกอะนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวต้องมีสามดาวสิจดตัวเลขให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึงเนาะค่ะเนาะ
เอาทั้ง2040แม่นบ่หรือว่าน้องต้อยนี่มัก20ตัวเดียว
มัก20นี่แหละค่ะ
อ๋อส่วนตัวเองส่วนตัวน้องต้อยนี่เพิ่นมัก20ตัวเดียวเด้อครับท่านผู้ชมอ่ะมาว่ากันเนาะเพิ่นก็กำลังสิกินข้าวกินน้ำเนาะอันแอดมินกับพากันมาทายเพิ่นก็คือว่าล่ะครับก็ต้องหันกล้องไปนำเพิ่นเรื่อยๆ <laughs> ตัวเลขก็มีชุดเดียวล่ะครับผม20ตัวเดียวแข็งๆเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวแอมแปลให้ว่าเงิน60 บาทเอาออกไป 20 บาทก็สิเหลืออยู่40 บาทเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขครับแอดมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมบอกเท่าใดก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่นะครับผมเนาะ2002ตัวเดียวแขนๆ40มาใส่40เพราะว่าแอดมินของเฮาว่าเงิน60 บาทน้องต้อยเอาไป20 บาทมันเหลือ40ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะครับผมเนาะเป็นเลขบ่หลายตัวหลายชุดหรอกครับ2002 4004มีเลขแค่4ตัวไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะพอเที่ยวนี้ยินชาวบ้านว่าเพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นบอกเลขถูกก็เลยอยากเอามาติดตามเอามาฝากพี่ตอนน้อง ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมสุดท้ายนี้ท่านใดที่มาชมคลิปนี้ ขอให้มีโชคเด้อครับให้ถูกหวยร้อยเบอร์กันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าอย่าฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้น
ครับ
เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณมีโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้ยุงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้าง
ครับ
คือไม้งิ้วดำ เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าไหร่ เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี ยุคจริงสว่างคือกัน บรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา